เรื่องที่หนึ่ง องค์หญิงสวมรอย จ้าวลู่ซือรับบทหม่าเสวียอิน เรื่องที่สอง สูตรรักซินเดอเรลล่า จ้าวลู่ซือรับบทหลิวอีอี เรื่องที่สาม ฮ่องเต้ที่รัก จ้าวลู่ซือรับบทลั่วเฟยเฟย เรื่องที่สี่ แว่วเสียงรัก จ้าวลู่ซือรับบทเป้ยเอ๋อตัว เรื่องที่ห้า หมออัจฉริยะ จ้าวลู่ซือรับบทเว่หวินฉาง เรื่องที่หก บุปผาวสันต์จันทราสาฤดู จ้าวลู่ซือรับบทซุนฮวา เรื่องที่เจ็ด ลิขิตรัก สามพันปี จ้าวลู่ซือรับบทองค์หญิงฉินชวน เรื่องที่แปด ข้านี่แหละองค์หญิงสาม จ้าวลู่ซือรับบทเฉินเชียนเชียน เรื่องที่เก้า ฝากรักไว้ที่ท้ายครัว จ้าวลู่ซือรับบทกู่เซิ่งหนาน เรื่องที่สิบ สตรีหานฉางเกอ จ้าวลู่ซือรับบทหลี่เล่อเยียน เรื่องที่สิบเอ็ด สะดุดรักมิสเตอร์หลิง จ้าวลู่ซือรับบทกู้อันซิน เรื่องที่สิบสอง ศิษย์สาวป่วนสำนัก จ้าวลู่ซือรับบทซางฉี เรื่องที่สิบสาม เทียบท้าปัตตภี จ้าวลู่ซือรับบทไปเฟิงซี เรื่องที่สิบสี่ ดาราจักรรักลำนำใจ จ้าวลู่ซือรับบทเฉิงเส้าซาง เรื่องที่สิบห้า จรดฝันข้ามกาล จ้าวลู่ซือรับบทคุณยายเถียนจ่าว เรื่องที่สิบหก แด่ฝันของคลื่นลูกใหม่ จ้าวลู่ซือรับบทซุนโถโถ เรื่องที่สิบเจ็ด แอบรักให้เธอรู้ จ้าวลู่ซือรับบทซางจื้อ เรื่องที่สิบแปด ตำนานรักผนึกสวรรค์ จ้าวลู่ซือรับบทอาอิน เฟิ่งอิน เรื่องที่สิบเก้า ม่านมุกม่านหยก จ้าวลู่ซือรับบทตวนอู่ เรื่องที่ยี่สิบ Love'sAmbition จ้าวลู่ซือรับบทสุยเยี่ยน เรื่องที่ยี่สิบเอ็ด AlmostLover จ้าวลู่ซือรับบทหร่วนหวี